สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับบรรยากาศโอ้ยพุ่นน่ะ เสียงลมฝนสิตกอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ ลมแห้งแห้งมาพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮามา มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เจเปิ้ลตาชาติมาเก็บเห็ด มาลุ้นกันสิ เออนี่ก็เป็นปลาเห็ดเด้อพี่น้องค่ะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออก เดี๋ยวยาน้ำ ยาน้ำกลน จ้า โอ้อันนี้เป็นอีหลอกเด้อพี่น้องค่ะ ดอกอีหลอกอีงอม เบิ่งหาเห็ดคือบ่ทันได้เห็นจักดอกอยู่ มันออกอีหลีอยู่บ่ ฮะ พี่น้องคะ พ่อจักดอกบ่พี่น้อง ฮะ พ่อใหญ่ศาสตร์ว่าบ่มีดอกเพิ่นว่า เขาคือได้มาขาย
มันมาหันละอ๋อมันต้องแดดจักมือสองมือก่อนวะ
แดดคักๆบ่
ของน้อยของดี
มันหยังวะเพิ่น เขาสิตายแล้วเฮ็ดตูปันวัยรุ่น ป้าโธ่ ธรรมชาติสวยแท้ พี่น้องเบิ่งป่า ฮะ พุ่นน่ะ โขดหิน <laughs> บ่ทันละได้จักดอกอยู่พี่น้อง พญาศาสตร์ศูนย์น่ะ ไปหาหน่อไม้บ่เฮา สอนหัวก็ลงบ่ได้บัดนี้ ไม้ไผ่เสียบตีนพญาศาสตร์ เสียบขา เป็นแผล ลงน้ำบ่ได้
มันไม่มีมันเป็นสละออก
หาตำบักหุ่ง โอ้ย โอ้ย
ออก
เฮ็ดเพาะเขาได้อยู่ไส
เอาเนี่ยปะ
ฮะ
เอาเนี่ย
ส่งงานตัว
มันก็ตัวล่ะ
โอ้ยอ๋อถือตะกร้านะ
บัว
พี่น้อง
นี่คือทีมเรา
นี่บ่ทันละออกพี่น้องค่ะ พากันมา เก็บเห็ด ได้ตะกร้าเปล่า บ่มี ไปนำทางก็สิเก็บหน่อไม้ หักหน่อไม้ไปแกงเท่าละค่ะนี่
ไม่เอาหน้า โอ้ท่านอยากอยู่เสียงน้อยก็ได้ ถึงที่สองมือ
จ้า โอ้ยพ่นน่ะ ย่างส้ม ป่าส้มสวนไปอย่างสั่นละพี่น้องเอ้ย หาแนวเห็ด เมื่อวานฝันว่าหมูออกลูกสองตัว ออกตัว
เนี่ยหาเอาห้ำเอา
ฝันว่าอีหูกับอีเอ็นดำนั่นออกลูก เงี้ยงข่างกัน อ่าย่างละสิบตัว เดี๋ยวไปเห็นป๊าด มาแพร่มาหมานแท้ ออกลูกสามแม่เพิ่นว่า แม่แรกออกแล้วสิบตัวเด้อพี่น้อง อืม โอ้ย ย่างสนิทกับเมื่อย โอ้ย พี่น้อง เห็ดเพาะมันจะออกดีเนาะ อืม อ้าวพี่น้องคะ จะได้กะ ฝากติดตามช่องเจเปิ้ลตาชาติและเจเปิ้ล อีกช่องหนึ่งเจเปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ วันนี้มาหาเก็บเห็ด กะบ่มี สิเมื่อแล้ว บรรยากาศสตาร์ทรถแล้ว อืม รถกะห้างคนกะห้าง
ปวดคอมึง
เอา
มึงเคยด่า
โอ้เงือดไหล ว่าบ่มวน โอ้ยพี่น้องคะพูดนะ ไป ขี่รถชมวิวกินดาวกัน โอ้ย เซ็งไปพี่น้อง บ่ได้เฮ็ด อ่า ได้ปลาอันนี้บ่
ว่า
พูดแล้วปลา คนบ่
เสียงนะ
ทำไมยี่มองนี่ หน่อไม้ก็หน่อไม้
รู้จะมาทำไม
ใคร
มา โอ้เอา
โอ้ โอ้
เอา
โอ้โหตกหลุมนะพี่น้องค่ะ อ่าอันนี้ก็หวยปลาหน่อไม้ โอ้ยไปตะหักไปแกงนี่เนาะ หน่อสองหน่อ โอ้ไปซิ่งไปเลย ไส้กรอกปีนี้เก็บก็ได้หลายแต่ว่าบ่ไข่เนาะบ่แซ่บเนาะ
ใครจะสิเรีย มันดูท่านี่ซื่อดีเนาะ
แม่แล้วมันตกดีเนาะ
แถวบ้าน